ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา สารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัย คุณผู้ฟังคะการเป็นลมคืออาการหมดสติเพียงชั่วคราวเนื่องจากว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอมาจากหลายสาเหตุค่ะเช่นเหนื่อยหรือร้อนจัดหิวหรือเครียดดังนั้นการช่วยเหลือผู้ป่วยข้างต้นจึงเป็นสิ่งสำคัญมากจำเป็นจะต้องอาศัยผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่จะช่วยรักษาชีวิตผู้ป่วยไว้ได้วันนี้สารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัยมีหลักในการปฐมพยาบาลข้างต้นมาฝากกันค่ะนำผู้ป่วยเข้าพักในที่ร่มอากาศถ่ายได้สะดวกตรวจดูในปากว่ามีสิ่งอุดตันทางเดินหายใจหรือไม่ถ้ามีต้องรีบนำออกโดยเร็วจัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าทางที่เหมาะสมโดยให้ผู้ป่วยนอนตะแคงไปด้านใดด้านหนึ่งคลายเครื่องนุ่งห่มให้หลวมและห้ามให้น้ำหรืออาหารทางปากอาจใช้ผ้าชุบน้ำเย็นในกรณีที่อยู่บริเวณที่มีอากาศร้อนใช้ผ้าเช็ดที่หน้าคอแขนขาและลำตัวของผู้ป่วยโดยทั่วไปผู้ป่วยเป็นลมที่ได้รับการรักษาข้างต้นจะกลับฟื้นคืนสติในเวลาไม่กี่นาทีค่ะให้ผู้ป่วยดมแอมโมเนียถ้ามีอาการชักให้ใช้ผ้าม้วนเป็นก้อนสอดระหว่างฟันบนและฟันล่างเพื่อเพื่อกันผู้ป่วยกัดลิ้นตนเองถ้าใบหน้าผู้ป่วยเป็นลมขาวซีดให้นอนศีรษะต่ำถ้าใบหน้ามีสีแดงให้นอนศีรษะสูงห้ามเลือดในกรณีที่มีเลือดออกเมื่อผู้ป่วยเป็นลมฟื้นคืนสติแล้วควรให้นอนพักหรือนั่งพักอย่างน้อยสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพราะถ้าให้ผู้ป่วยลุกขึ้นหรือกลับไปทำงานทันทีจะเกิดอาการหน้ามืดเป็นลมอีกได้ค่ะแต่ถ้ามีอาการไม่ดีขึ้นให้รีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับสารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัยในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา